มกลิ่นดอกมะลิ
วันนี้ไม่ใส่ ไม่ต้องใส่แว่น
อันนี้จาก
สายยาวใส่แว่นไหมต้องใส่นะ
สมาชิกครอบครัวหรรษาสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ คุณชายวิวัฒน์ คุณแม่วาว พี่นุกเอ้ยพี่นาวเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
เห็นปะ <laughs> มองไม่เห็นนะอ้าวอะไร
วันนี้เป็นวันปีใหม่
ไทย
ไทย
อืม
ก็ขอแม่สุขภาพแข็งแรงครับ
นี
ร่มเย็นเป็น่สุข
มีความสุขทุกวันค่ะ
ไม่เจ็บไม่
อ่า
จน แข็งแรงแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม มีสติมีเงินใช้เยอะ
เอ๊ะคำให้พรแบบนี้นี่คุ้นๆไหม
มีความสุขทุกวันค่ะ
ต่อไปนี้อ่ะเสร็จแล้วนี่แม่ให้พรอ่ะ
เลย
เข้ากันหมดทุกคน เดี๋ยวนะ
ๆแม่
ดูเลขด้วยนะ
มันเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องมีเยอะ
อ่า
วัด อีอัดคลิปอยู่นะจะบอกให้
โชคดี
แล้วพอแม่เสียเงินจุดหน่อย
อ่ะลองเพลงประกอบหน่อยสิ
Happy birthday
Day to you Yahoo ต้องร้องเพลงแม่นี่นี่
เอ๊ะ มัน
ยังไม่ไปดูเรื่องหลานม่ากันใช่ไหม
รางวัลที่หนึ่งอ่ะเยอะสุดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนี้100 กว่าล้านแล้วมั้ง
120 ล้านหรือเปล่าแม่
มันแล้วแต่เขาจับคู่มา
มันต้องเป็นเซตที่เขาจับ
เก้า
แต่เมื่อกี้วัดไป90 แล้วนะแม่
คู่เป็นชุดค่ะ
90 ล้าน
เอาเหรอก็เหลืออีก 30ก็แบ่งคนละ10
ไป 90
มันมี 12
โอเค
อ่า
ล้าน18ล้าน
เอาเหรอ
มันจะเป็นสองชุดเออชุดสองใบสามใบสี่ใบห้าใบ
สี่ใบ
อ๋อ
มันผิดกฎหมาย
ใช่ถ้าสมมติว่า
อืม
เพราะว่ามันเป็น
120 ล้านมันก็กระจุกอยู่
ใช่มันจะไปกระจุก
เป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้
อยู่ที่คนคนนั้นคนเดียว
คิดอะไรก็ดีหมดทุกอย่าง
นักเสี่ยงมัน
ร่างกายแข็งแรง
นักเสี่ยงไม่ทุกที่
ซื้ออะไรก็ได้ได้ตังค์
ไม่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
ได้ตังค์ทำงานน้อยได้เงินหาเงินสบายสบาย
ยังไงคนนักเสี่ยง
เออ
เช่นกันค่ะแม่
อืม
ที่จุดถูกมากเลยให้พรอ่ะ
จ้ะ
ทำ
อยู่เฉยๆก็ได้
ปา
คือหนึ่ง
เล็งก่อนเลขอะไร
หลีตาขนาดนั้นหนูบอกก็ได้
อืมอะไรไหม
เอาแว่นมาส่องก่อน
อ่า คิดอะไรก็ดีหมด ง่ายๆหน่อย
อือหือ
แต่แล้วไม่ได้ทาแป้งมา
อันนี้ต้องเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ลบ
ยัง
หาเงินไม่ต้องออกแรง
ค่ะ
อยู่เฉยๆก็ได้เงินเยอะๆ
ค่ะ
อืม อืม
ขอทีหนึ่งค่ะ
อืม
อืม
แล้วหอมแก้ม
อืม
เราเปลี่ยนไปเข้าเครือข่ายกันยังหมด
อืมเพราะว่าวันนี้ปีใหม่
เป็นปีใหม่ไทยค่ะแม่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกวันนะคะ
นี่ได้ยินเสียงหัวเราะหนูมันในคลิปได้ยินไหม
ได้ยิน
อ่าตอนนี้นะ
ยี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวมาบอกด้วยนะคืออะไรวะ
บ้านไหน
แล้วก็
ชาบอก
ไม่ต้องทำงานหนัก
เฮ้ยแกล้งหลับ
ได้ยินเสียง
เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ชื่นใจ
เฮ้ยมาจริง
อืมอ้าวอันนี้แหละ
แล้วสาวชุดแดงก็มาถึงนะคะ มาแบ่งกันบ้างแล้ว
ไหนวะ
อ่ะวันนี้เป็นวันสงกรานต์
ออกโรงเรียน วันนี้เล่นที่ไหนมา
สุขภาพดี
แตะกูวัดไง
สนุกไหม
เฟสบอย
อันดับหนึ่ง
ไม่หนูไปที่ไหนมาสนุกไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็ให้สมปรารถนา
เฟสบอย
วัยรุ่นเนาะ
นะจ๊ะ อ้าปาก
หนูวัยรุ่นแท้อ้าว
กินเบียร์
โอเค
ครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้ารักนะจ๊ะ
สุขภาพ
ไปอีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอี
เดี๋ยวจะถวายพระนะคะ เออ
อนุ
นี่หน่อย
น่าสงสารคุณนางช้าง
กูโดนรดน้ำครั้งแรกในปีใหม่ปีสงกรานต์ปีนี้กูโดนรดน้ำครั้งแรกนะ
แล้วก็
นะ
กูเพิ่งโดนรดน้ำครั้งแรกนี่แหละ
ใครรถ
นี่ไง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงป่ะ
มาในเวลาอันเหมาะสม
ก็ให้พรก็เลยลดเป็น
นี่แหละดีให้พร
เสียง
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
พรุ่งนี้เหมาะสมแล้วค่ะอี
พรุ่งนี้เหมาะสมที่สุดแล้วรีบ
ได้เวลาอันเหมาะสม
หนูรีบ
ก็เรียกว่าได้ไปเรื่อยๆได้ไป
พรุ่งนี้วันที่ 16ก็เหรอ
อืม
เรื่อยๆนานๆนะคะ
จำได้ไหม
สุขภาพดี
จำเลขพ่อได้ไหม
03ว่ะ
เออ
แต่เราอยากแทง 34
เออ 030ดิ
อ๋อ
บอก
จ้า
ความซื้อหนูซื้อลอตเตอรี่ดักไว้30กับ03
อมด้วยนะคะ มีความสุขสุขภาพดีนะคะสวยๆรวยๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เล่นเลข
เขาอีเพชรมาจากแม่
เล่นเลขอะไรก็ถูก
อะไร
เล่นเลขอะไรก็ถูก
ค่ะ
ใช่ เล่นเลขอะไรก็ถูก
วันนี้ไปปะแป้งที่ไหนมา
อืม
ไปบอยกับที่ไหน
อ้าวเดี๋ยว
ผู้ชายปะแป้งกี่คนวันนี้
เอา เด็กเข้ามาด้วยเร็ว
อาชามีผู้ชายปะแป้งด้วยเหรอ มีหนุ่มปะแป้งเหรอ
มีหนุ่มปะแป้งด้วยเหรอเยอะ
แล้วตัวเองจะปะแป้งเขาไหม
เยอะ
stop ก่อนเร็ว
หนุ่มหล่อไหม